ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบห้า โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงการยืนยันนะครับทุกคนนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับทุกคนก็คือเป็นตำนานแพ็คใหม่นะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะครับก็จะมีใครกันบ้าง เป็นตำนานรูปแบบไหนและค่าพลังอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างเรามาทำการรับชมกันในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนรับชมคลิปกันก็มาดูทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็เรามาเริ่มไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับว่าจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึงการยืนยันนักเตะตำนานแพ็คใหม่นะครับทุกคนที่จะถูกเพิ่มเข้ามาวันจันทร์นะครับก่อนอื่นนะครับทุกคนเรามาไล่เรียงดูที่แพ็คปัจจุบันกันก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็คือเนี่ยทุกคน เป็นแพ็คของ Epic European Cup Attacker นะครับนำทัพโดยยวนครับนะครับฟาเชโกตอตติและก็สตอยคอบนะครับซึ่งแพ็คนี้นะครับจะหมดอายุไปวันจันทร์เก้าโมงเช้านะครับ และแพ็คใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ก็คือเนี่ยคนเป็นแพ็คของ Epic Netherlands คนหรือว่า สาม ทหารเสือนะครับ เป็น สาม ตำนานของเนเธอร์แลนด์นะครับทุกคน สาม ตำนานสุดยอดอยู่แล้วนะครับทุกคนนำทัพโดย มาโก้ฟาร์บัตเทนตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับทุกคนรุดกุลิตตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำนะครับแล้วก็แฟรงค์ไรการ์ดตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับ รวมไปถึงนักเตะไฮไลท์เพิ่มเติม แปด คนตามนี้เลยนะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะทำการพูดถึงนักเตะ Epic ทั้ง สาม คนกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเริ่มกันที่คนแรกก็คือเป็นทางฝั่งของแฟรงค์ไรการ์ดนะครับมาตำแหน่งของเซนเตอร์แบ็กนะครับค่าพลังเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เลยนะครับ ต่อมาคนที่ สอง ก็คือรุดกุลิตนะครับมาตำแหน่งของกองหน้าตัวต่ำนะครับทุกคนค่าพลังเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับทุกคนเวลตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ เช่นกันนะครับ และปิดท้ายด้วยมาโก้ฟานบัตเทนนะครับตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าครับทุกคนค่าพลังเลเวลหนึ่งอยู่ที่ แปดสิบหก นะครับเวลตันอยู่ที่ หนึ่งร้อย และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยห้า เช่นกันนะครับอันนี้ก็คือไม่รวม boost ที่สองนะครับ ก็เล็งใครไว้บ้างอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆนะครับพวกนี้คือมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับสำหรับพวกอีเวนต์ต่างๆนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาทำการอัปเดตให้สั้นๆทุกคนผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ